สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ อังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ผ่านมาเกือบจะ ยี่สิบ วันแล้วเดือนมีนานะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆ บางทีร้อนจนแบบหัวหมุนแหละนะ โอ้โห ต้องระมัดระวังตัวเองดีๆ ทุกท่านด้วยแล้วกันครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นก็หลบนะ อย่าไปอยู่กลางแดด หลบๆมานะ อยู่ในที่ร่มครับ ใครเป็นนักกีฬาจะวิ่งจะอะไรก็ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้เราดีๆด้วย เพราะว่าอากาศมันร้อน ร้อน ร้อนแบบไม่บรรยะบรรยัง ร้อนแบบไม่เบาเลยพี่ ร้อนแบบไม่เคยร้อนมาก่อน <laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองนะ อ่า เช้านี้เหมือนเดิมครับ วันนี้ขอเป็นนมนะ อยากจะเติมความสดชื่นด้วยนมนะ แต่เป็นนมเปรี้ยวนะ ชอบจริง อืม เช้าจัด เมื่อเช้าตื่นขึ้นมา จัดเม็ดฟูแดงไปแล้ว <laughs> ด้วยความที่กระหาย เพราะว่า เมื่อวานนี้ตอนเย็นรู้สึกว่า อืม มัน มันมึนๆตื้อๆนะ ก็เลยได้กลับมาพักผ่อนดีๆ เมื่อวานก็ไม่ได้ เมื่อคืนไม่มีบอลนะ บอลทีมชาติก็จะเริ่มประมาณ วัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใช่ป่ะนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่จะมีทีมชาติเล่นนะครับ ก็มีนักเตะของเราหลายคนนะไปร่วมเล่นทีมชาติด้วยครับ เอาข่าวที่เป็นประเด็นก่อนเมื่อคืนนี้ช่วงดึกเลย อ่า ก็ตกลงอย่างที่บอกเมื่อวันก่อนนี้ครับ Nottingham Forest ครับ ในที่สุดก็ถูกตัดสิน <laughs> ถูกตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ว่า ทำผิดกฎจริงๆนะ ทำผิดกฎจริงๆครับ พรีเมียร์ลีกเมื่อวานเมื่อ เมื่อ เมื่อตอน ช่วงดึกมามีการแถลงการยืนยันการลงโทษครับ ตัดแต้ม สโมสรเจ้าป่านะ Nottingham Forest ครับ เป็นจำนวน สี่ แต้ม จากฐานความผิดด้านการเงินของสโมสรครับ เท่ากับว่าตอนนี้ เจ้าป่า ถูกลดลงมาเหลือ ยี่สิบเอ็ด แข่งไป ยี่สิบเก้า นัด ตอนแรกมี ยี่สิบห้า ตอนนี้ถูกไป ยี่สิบเอ็ด ขยับลงมาอยู่อันดับที่ สิบแปด ทันทีนะ ความผิดที่ทางสมาคมทางพรีเมียร์ลีกเขากล่าวหาก็คือ เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ หลังจากที่สโมสร ขาดดุล นะ มากกว่า สาม ปี และไม่สามารถแก้ ไม่สามารถปรับงบดุลให้ดูแบบ balance ได้ เอาง่ายๆ เอาความ เอา เอา เอาความพูดง่ายๆนะ คือคุณขาดทุนตลอด สาม ปี แล้วคุณไม่สามารถที่จะ ชี้แจงได้ว่างบขาดทุนเพราะอะไร แล้วไม่สามารถที่จะหา รายได้มาเพื่อมา ปรับงบดุลให้มัน balance ได้ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าคณะกรรมการก็ลงความเห็นว่าคุณมีความผิดจริงๆนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ฟอเรสต์ยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์ ที่จะอุทธรณ์ นะ ที่จะอุทธรณ์นะครับ แล้วก็ ทั้งฟอเรสต์ทั้งทีมทนายก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานที่จะขอสี่แต้มคืน นะก็ เกินไม่เกินคาดนะคือตามคาดว่าจะโดนปรับแต่ว่าโดนปรับน้อย อย่างเอเวอร์ตันตอนที่โดนตอนแรกโดนสิบเลยใช่ไหม โดนสิบแล้วก็คืนสี่นะโดนสิบคืนสี่เท่ากับว่าถูกหักไปหก อ่าตัวของฟอเรสต์เนี่ย ถูกหักไปเลยสี่แต้มก็เดี๋ยวไม่รู้จะมีอุทธรณ์แล้วจะมียังไงแต่ แต่นะครับ ทั้งเอเวอร์ตันและก็ทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังไม่ได้จบแค่นี้นะนี่คือข้อกล่าวหาช่วงต้นๆที่โดน <laughs> ที่โดน อาจจะมีมากกว่านี้หรือไม่มีก็ได้อันนี้สื่อพูดมานะครับ โอกาสที่ทั้งเอเวอร์ตันก็ยังไม่จบนะแล้วก็ทางฟอเรสต์ด้วยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็ก็ต้องลองดูว่ายังไงแล้วก็ไม่ต้องมาถามผม เมื่อไหร่จะซิตี้ <laughs> เดี๋ยวมีมาถามเดี๋ยวมีมาถามที่ทำผิดร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าข้อ แล้วเมื่อไหร่ซิตี้ล่ะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ แต่คิดว่าเขาคงดำเนินการอยู่นะคงดำเนินการอยู่เพราะว่าร้อยกว่าข้อนะครับนะร้อยกว่าข้อก็เอาเป็นเท่านี้ก่อนไม่อยากไปดราม่าไม่อยากจะไปแตะต้องอะไรเอาเป็นว่า ไม่รู้ตอนนี้คิดว่าคงดำเนินการอยู่เพราะนั้นก็ฟอเรสต์ก็ตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากนะครับทำให้อันดับตอนนี้ลูดลงไปอยู่เป็นอันดับสิบแปดแทนนะครับลูตันขยับขึ้นไปทันทีนะลูตันตอนนี้ก็วิ่งสู้ฟัดหนีตายจริงๆนะครับสู้ทุกเม็ดนะ สู้ทุกเม็ดโอ้โหวิ่งทุกดอกจริงๆสำหรับลูตันแสดงให้เห็นถึงความอยากอยู่ในความอยู่รอดอ่ะไม่เหมือนไม่รู้ว่าผมว่าไม่เหมือนกับเชฟฟิลด์กับเบอร์ลี่อ่ะแบบไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ลูตันเอาอ่ะลูตันยังเอาอยู่นะก็ตอนนี้ก็ดึงฟอเรสต์ลงมาด้วยนะตอนนี้ก็มีทั้งเอเวอร์ตัน ลูตันเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูนะครับอาจจะพ่วงแบรดฟอร์ดอะไรพวกนี้ลงมาด้วยนะถ้าเผื่อยังโชว์ฟอร์มไม่ดีนะครับก็คงประมาณนี้อ่ะ วันนี้ขออนุญาตพูดถึง ถ้าเผื่อสมถ้าเผื่อพูดถึงว่า ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ย ในรอบในรอบกี่ปีว่าเจ็ดปี นะ ด้วยฝีมือของใคร ก็ต้องยอมรับว่าทั้งทีมนะครับนะถ้าเกิดจะพูดว่าแอรอนแรมเดลมีส่วนสำคัญที่ทำให้เรามาถึง ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แบ่งกลุ่มได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ แต่ถ้าพูดถึงณตอนนี้วินาทีนี้ครับถ้าคนที่ทำให้ Arsenal หลุดเข้ามาถึงรอบ quarter final ได้คือรอบแปดทีมสุดท้ายได้เนี่ย ก็ต้องยอมรับกันอย่างตรงๆครับว่าคนที่มีส่วนความสำเร็จ มากๆคนหนึ่งก็คือ ดาวิด รายา คงจะไม่เถียงกันแล้วนะอ่าคงจะไม่เถียงกันแล้วนะครับ แล้วก็โอเคอาจจะทั้งทีมมาช่วยกันแต่ว่าในรอบ สิบหกทีมที่เราจะต้องกว่าจะผ่านปอร์โต้ด้วยการดวลจุดโทษเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งคนสำคัญก็คือดาวิดลายาจริงๆครับ ที่ช่วยให้เรา ผ่านเข้ามาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้ในการที่จะไปเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับในเดือนหน้านะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับ ความสามารถของดาวิดลายาด้วยมาดูสถิติของดาวิดลายาในช่วงที่ผ่านมาครับทั้งใน พรีเมียร์ลีกและในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยดาวิดลายาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดให้ Arsenal ครับยี่สิบสองแมตช์ ตอนนี้เราแข่งไปยี่สิบแปดแล้วใช่ไหมอ่าแข่งไปยี่สิบแปดเหลืออีกเพียงแค่สิบแมตช์เท่านั้นนะครับ ดาวิดลายาลงให้กับ Arsenal แล้วเนี่ยยี่สิบสองแมตช์ ลงเป็นตัวจริงเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนตัวออกไม่มีเปลี่ยนตัวสำรองใดๆทั้งสิ้นนะลงไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ ถูกทดสอบฝีมือทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสองครั้ง ทดสอบฝีมือในการเซฟไม่ใช่เซฟถูกยิงอ่ะถูกทดสอบฝีมือ ทั้งหมดห้าสิบสองครั้ง เสียประตูไปทั้งหมดสิบเก้าประตู สิบเก้าประตูนะครับเพราะฉะนั้น กว่าครึ่งที่เขาเซฟได้ นะกว่าครึ่งที่เขาเซฟได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดเก้าครั้ง สำหรับดาวิดไลยานะไม่ธรรมดานะครับถือว่าโอเคเลยนะถูกยิงห้าสิบสองเสียประตูไปแค่สิบเก้าเพราะฉะนั้นครึ่งครึ่งเลยที่เขาเซฟไปนะจะมีช่วงหนึ่งแหละที่เราโดนหลายๆลูกอ่ะใช่ป่ะช่วงของก่อนที่จะไปดูไบอ่ะช่วงนั้นอ่ะที่แบบโอ้โหโดนโดนยังไงก็โดนแล้วโดนเวสต์แฮมโดนโอ้โหนะครับ สิ่งสำคัญที่เป็นจุดเด่นของดาวิดรายาคือการออกบอล นะการผ่านบอล การผ่านบอลแบบที่เป็นลูกยาวลูกนิ่งไม่ว่าจะเป็นการเคลื่องบอลหรือเป็นการเตะนะครับ เปอร์เซ็นต์การทำอย่างนั้นเนี่ยอยู่ที่สูงถึง แปดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับมีการผ่านบอลอย่างนั้นไปทั้งหมดเจ็ดสิบสี่ครั้ง เยอะนะ อ่าเยอะนะเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยเวลา เรา รับและถ้าเผื่อสามารถตัดบอลได้ไม่ว่าจะเป็นลูก corner ไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดอ่ะสิ่งสำคัญคือดาวิดเอจะมองหาทันที มองหาผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมที่มีตำแหน่ง ที่ดีนะครับในการสวนซึ่งเราก็ได้ประตูจากพวกนี้หลายครั้งนะไม่ว่ากราเบียนเชซุสไม่ว่าจะเป็นกราเบียนมาร์ติเนลลี่นะครับหลายคนที่เราเคยเห็นที่ดาวิดระยะออกบอลไปแล้วก่อให้เกิดประตูขึ้นมาหลายๆครั้งก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงเลยทีเดียวนะครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย เราเล่นมาทั้งหมดแปดนัด นะแอรอนแรมเดลลงไปหนึ่งนัดนะครับหลังจากนั้นอีกเจ็ดนัดที่เหลือดาวิดรายารับหมดเลย ดาวิดรายาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโดนส่อง โดนส่องนะ <laughs> สิบเจ็ดครั้งจากแปดนัดทั้งหมด ไม่นับจุ้งจุดโทษนะ นับในเวลาเนี่ย โดนคู่ต่อสู้ส่องทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดครั้งครับดาวิดรายาเสียไปแค่สี่เพราะนั้นเขาเซฟไปถึงสิบสาม นะครับ จากเจ็ดนัดที่ลงเนี่ยคลีนชีทไปสี่ครั้ง ถือเป็นเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับ ถือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงเลยแล้วก็มีการออกบอลยาวๆยี่สิบเก้าครั้ง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะคิดเป็น แปดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็นี่คือคุณลักษณะเอกอนันต์ที่ดาวิดรายา มีและโดยเฉพาะในการที่ ยิงลูกจุดโทษ ดับปอโต้ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ ก็ต้องชื่นชมโค้ชด้วยนะที่วันนั้นผมเคยให้ดูแล้วนะเคยให้ดูแล้วว่า โค้ชผู้รักษาประตูเราเป็นใครครับถ้าใครจำได้ช่วงจังหวะที่ กรรมการเป่านกหวีดปี๊ดหมดเวลาการแข่งขันในหนึ่งร้อยยี่สิบนาที โค้ชผู้รักษาประตู เรียกดาวิดไลย่าเข้ามาทันที นะครับมานั่งที่โต๊ะมานั่งที่เก้าอี้ครับโดยขณะที่มีแอรอนแรมเดลเดินมาด้วยนะครับเพราะว่าแอรอนแรมเดลจะต้องมารับฟังด้วย สิ่งสำคัญที่โค้ชคงต้องบอกก็คงจะต้องบอกถึง วิธีการ ใคร คู่ต่อสู้คนไหนที่น่าจะเป็นบ้าง เพราะว่าในการทำงานของฟุตบอลมืออาชีพครับคู่แข่งต่างๆโดยเฉพาะคู่น็อกเอาท์นะในเพราะในรอบน็อกเอาท์เนี่ย เขาแข่ง ทีม scout คงจะต้องไปดู ว่าใครเล่นเป็นยังไงใครเป็นสตาร์ใครถนัดทางไหนใครลากเลื้อยทางไหนใครถนัดซ้ายใครถนัดขวายิงจุดโทษใครถนัดซ้ายถนัดขวายิงตรงกลาง ทีมทำงานของโค้ชผู้รักษาประตูจะต้องทำงานอย่างนี้ให้หนัก นะและมาเผยแพร่มาสอนมาส่งรายละเอียดให้กับผู้รักษาประตูถ้าใครจำได้จะเห็นเลยดาวิดรายาจะดั้งลงพร้อมกับโค้ชผู้รักษาประตูครับโดยมีแอรอนแรมเดลยืนอยู่ด้วยนะ อ่าแอรอนแรมเดลยืนอยู่ด้วยในกรณีเกิดอ่าพอลงไปปุ๊บ เดินสะดุดอาวิรยามีอาการกระตุกขึ้นมาขาเขินกระตุกขึ้นมาแอรอนแรมเดลที่ต้องฟังฟัง brief จากโค้ชผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูด้วยก็ต้องรับหน้าที่แทนอันนี้ในกรณีที่ฉุกเฉินเพราะนั้นดาวิดรายาจะ เดวิดอาร์รอนแรมเดลจะต้องมายืนฟังด้วยนะแล้วก็ถ้าสังเกตดีอาร์รอนเดลยืนฟังไปด้วยแล้วก็มองซ้ายมองขวามึงใครมาแอบฟังกูบอกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ สิ่งสำคัญที่โค้ชผู้รักษาประตูต้องให้ก็คือรายละเอียดของคู่ต่อสู้ เอาง่ายๆนะ ผมพอจะเดา ว่าใครที่จะเป็น list ผู้รักษาประตูบ้าง สำคัญที่สุดคือผู้รักษาประตูต้องผู้รักษาประตูต้องอ่านแววตาและก็อ่านหน้าเท้า แววตากับหน้าเท้า สำหรับผู้รักษาประตูนะครับ และตัดสินใจ โค้ชเขาจะมีอย่างนี้ บอกคุณลักษณะไปว่าอ่าสมมติว่าตัวของไอ้ กาเลโน ยิงถนัดทางไหนยิงไปทางไหนมากกว่า ซ้ายหรือขวาเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่า นะ สอง แล้วก็ให้ตัดสินใจเอาว่าจะเอาอยัางไง และกลเม็ดสุดท้ายเลยที่ผู้สับที่โค้ชผู้รักษาประตูเคยสอนแล้วก็อยู่ที่ว่าพวกเราเนี่ยจะทำกันเองไหมสำหรับโกสำหรับที่ผมเอาประสบการณ์มานะก็คือการให้ มึงพุ่งไปทางเดียวเลย มึงพุ่งไปทางเดียวเลยต้น เดี๋ยวมันต้องมาสักลูก <laughs> นี่คือจริงๆนะโค้ชผู้รักษาประตูจะพูดอย่างนี้นะ พี่เหน่งหรือพี่หน่องวะโค้ชผมเนี่ยตอนนั้นผมจำชื่อไม่ได้ละนานแล้วสมัยที่เล่นให้กับ ที่ไปแข่งยุวชนทอ ผมต้องผ่านรอบแปดทีมแล้วก็รอบสี่ทีมเนี่ยลูกจุดโทษสองครั้งเลยเออแล้วเราผ่านได้เสียดายนัดชิงเนี่ยที่แข่งที่สุปเตมีอ่ะผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมต้องไปเขาชนไก่ <laughs> ผมต้องไปเขาชนไก่ไปเรียนรอดอไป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 อ่า ภาคสนามที่ที่เขาชนไก่เสียดายมากนะแล้วแมตช์ชิงก็ไปตรงกับเขาด้วยนะโค้ชจะบอกเลยบอกว่า พุ่งไปทางเดียวเลยเลือกเอาจากขวาจะซ้ายเดี๋ยวมันต้องมาสักลูกนึงนี่เป็นโค้ชก็พูดอย่างนี้นะครับก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็จะเป็นยังไงแต่ว่าสำคัญคืออ่านแววตากับหน้าเท้าให้ถูก แววตาจะหลอกซ้ายหลอกขวาล็อกแรกล็อกแรกไหมอ่ามีการหลอกไหมอะไรมันต้องอ่านให้ออกแล้วก็การวางหน้าเท้าสังเกตการยิงจุดโทษเนี่ยจะยิงด้วยลูกแปรนะลูกแปรจะเยอะมากนะน้อยคนที่จะอัดหลังเท้ายกเว้นพวกที่แบบตีระเบิดจริงๆจะอัดหลังเท้านะครับและสิ่งที่ดาวิดไลย่าได้ทำในแมตช์ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็คือ ดาวิดไลย่าพุ่งไปทางซ้ายมือตัวเองทุกลูกเลย ทุกลูกเลย นะตั้งแต่ลูกของที่เปเป้น้อยยิงนะครับที่เป็นลูกแรกไปก็เซฟไม่ได้ใช่ไหมแต่ลูกที่สองวันเดลยิงก็ไปยิงทางซ้ายของไอรอนแรมเดลไอ้ของดาวิดไลย่าขออภัย ก็เซฟได้ มันเหมือนกับเซฟแล้วก็ชนเสานะโชคดีที่กระเด้งออกมาแล้วไม่เข้าประตู ลูกที่มาโก้วูซิสนะครับที่ยิงลูกที่สามที่เข้าประตูก็เกือบปัดได้ด้วยการพุ่งไปทางซ้ายเหมือนเดิม ถ้าได้ดูบอลนิดเดียวเอง และลูกสุดท้ายลูกของกาเลโน่ที่เซฟแบบเต็มๆเลย ก็พุ่งไปทางซ้าย พุ่งไปทางเดียวกันทั้งสี่ลูกเลย นั่นคือการวัดใจแล้ว นะครับในขณะที่ผู้รักษาประตูของ ปอโต้ พุ่งสลับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะ <laughs> แล้วก็ ทั้งกัปตันเอเดนการ์ดทั้งคายแวตก็ยิงไปทางขวาของตัวเองแล้วก็ตัวของ พี่ข้าวอัดกลางใช่ไหมบูโกโยซาก้ายิงไปทางซ้ายมือของตัวเองนะครับในขณะที่นักเตะพอโต้ยิงไปทางซ้ายมือยิงไปทางขวามือของตัวเองก็คือมุกยิงไปทางซ้ายมือของดาวิดรายาทุกลูกเลยนั่นก็คือการที่ดาวิดรายา ซื้อทิศทางแล้วครับถ้าอย่างเงี้ยซื้อทิศทางแน่นอน คือพุ่งไปในทางเดียวตลอด <laughs> เดี๋ยวมันจะมาและมันเป็นจังหวะจริงๆที่เขามาทั้งสี่ลูกแล้วก็เซฟไปได้สองนะครับก็เลยทำให้ เราเข้ารอบไปนี่คือเป็นเกร็ดเล็กกันน้อยของดาวิดรายานะอ่าก็เอามาให้ชมกันครับเราอ่ะเสียประตูน้อยที่สุด น้อยเป็นอันดับหนึ่งในในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับเราเสียไปแค่ เฉลี่ยแล้วเสียประตูไปห้าลูกแล้วเสียไปแต่ละเกมเสียนะ ศูนย์จุดหกสอง ถือเป็นอันดับหนึ่งเลยที่เหลือเลยในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย นะครับแล้วก็ ถ้าเราดู ดูสถิติจริงๆเนี่ย Arsenal เนี่ยเป็นทีมที่ ช่วงหลังจะไม่ค่อยใช้ จะไม่ค่อยใช้ ความสิ้นเปลืองในการเข้าทำเยอะ ทีมอื่นก็อาจจะยิงกันเป็นร้อยๆนะ แต่ Arsenal เองทั้งหมดทั้งแปดเกมเนี่ย ทั้งแปดเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมีโอกาสยิงทำประตูแค่แปดสิบแปดครั้ง <laughs> เฉลี่ยนัดละสิบเอ็ดครั้งลงตัวเป๊ะเลย ไม่เยอะนะครับ มีโอกาสยิงคู่ต่อสู้ทั้งหมดแปดสิบแปดครั้งอ่าเฉลี่ยนัดละสิบเอ็ดครั้งแบ่งพูดง่ายต้องไปหาตรงๆอ่ะครึ่งแรกห้าครึ่งหลังหก <laughs> ประมาณนี้นะแต่เราก็สามารถเข้ารอบได้แล้วก็เป็นหนึ่งในแปดทีมสุดท้ายได้นะครับต้องยอมรับนะว่าตอนนี้ที่เข้ามาส่วนหนึ่งก็คือฝีมือของดาวิดไลย่าจริงๆเพราะนั้นเดี๋ยวก็ต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันต่อนะครับเดี๋ยวดาวิดไลย่าเนี่ย จะต้อง ลงไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่านะก็ต้องลุ้นกันว่าให้ให้ เขาเนี่ยได้ลงแสดงฝีมือด้วยเพราะเดี๋ยวทีมชาติสเปนเนี่ยวันที่ยี่สิบสองจะ เตะกระชับมิตรกับโคลัมเบียนะครับทีมดังทีมแกร่งจากอเมริกาใต้เลยแล้วก็ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมาช่วงนี้บราซิลบราซิลเอ่อสเปนเนี่ยขอดวลกับทีมจากอเมริกาใต้ล้วนๆเลยวันที่ยี่สิบเจ็ด จะเจอกับกาเบรียลมากันเยส <laughs> สเปนจะอุ่นเครื่องกับบราซิลนะครับบราซิลมามางวดนี้บอลอ่าฟีฟ่าเดย์เนี่ยเดี๋ยวดวลกับอังกฤษแล้วก็ดวลกับบราซิลเลยโอ้โหก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่เราควรจะต้องนะจับตามองแต่เตะกันดึกตีสามครึ่ง <laughs> ประมาณเนี้ยแต่ไม่เป็นไรดาวิดรายาเองตอนเนี้ย เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูของทีมชาติสเปนนะครับทีมชาติสเปนตอนนี้มีผู้รักษาประตูดีๆเลยนะอยู่สามคนก็คือดาวิดรายาของ Arsenal นะครับแล้วก็มีอเล็ก อเล็กเลมิโลอันเนี้ยคนนี้เป็นผู้รักษาประตูของเรอัลโซซิแดดของสเปนนะทีมอันดับหกแล้วก็ตัวของอ่าตัวอูไนซิมงนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูของแอตเลติกคลับนะไม่ใช่แอตเลติโกมาดริดนะครับ สโมสรแอตเลติกคลับนะตัวของซิมงก็ถือเป็นผู้รักษาประตูที่ฝีไม้ลายมือดีทั้งสามคนในสเปนมีผู้รักษาประตูแบบดีๆมากๆนะทั้งลายย่าทั้งตัวของอ่าลามิโลแล้วก็ตัวของซิมงนะก็เดี๋ยวต้องลองดูกันว่า ดาวิด รายาเราจะมีโอกาสได้ลงรับใช้ทีมชาติไหมในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้นะครับก็ส่งกำลังใจไปให้กับนักเตะของเราทุกคนเลยตอนที่ย้ายมาใหม่ๆก็มีปัญหาครับไม่มีปัญหาเขาไม่มีปัญหาหรอกส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนบอลมีปัญหา ซื้อมาทำไมแอรอนแรมเดลดีอยู่แล้วซื้อมาทำไมน่ะน่ะน่ะใช่ป่ะ <laughs> เคยมีผู้รู้นักเตะที่เป็นอดีตเลยของ Arsenal นี่แหละครับเขาบอกว่าแอรอนแรมเดลเนี่ย จะทำให้เราได้ไปแชมเปี้ยนลีก แต่ดาวิดลายาจะทำให้เราคว้าแชมป์ เอ้ยคำพูดไข่ว้า นะนะเคยพูดแล้วอ่ะ นะ เดวิดซีแมนซึ่งเมื่อตอนนู้นเลยอ่ะเขาก็พูดนะเขาพูดนะบอกโอ้โหรู้จักเอามาทำไม นะโอ้แรมเดลก็ดีอยู่แล้วเอามาเพื่อมาแข่งขันกันจะเกิดความกดดันนู่นนี่นั่นหรือเปล่า <laughs> แต่ในที่สุดนะตอนนี้เงียบแล้วก็มีนักเตะของเราคนหนึ่งอดีตนักเตะของเราพูดมาเลยบอกว่าเราโคตรโชคดีเลยครับที่มีผู้รักษาประตู ที่ดี และพร้อมลงสนามถึงสองคน ผมไม่พูดถึงข้อผิดพลาดใดทั้งสิ้นนะครับ ยอมรับเรามีผู้รักษาประตูที่ดีและไว้ใจได้ นะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของกันฤดูหน้าจะยังไงก็ว่ากันต่อแต่ฤดูนี้ผมว่า ทั้งปฏิกิริยาต่างๆนะ การเตะจุดโทษเสร็จปุ๊บทั้งทีมลงไปกอดกันดาวิดลายาลงไปกอดอ่าแรมเดลวิ่งไปหาลายานะคาวจาขอบไฮวิ่งไปกอดสามคนรวมกันนะผู้รักษาประตูของเราสามคนรวมกันกอดแล้วมันเป็นภาพที่แบบเฮ้ยตอนนี้มันรวมใจกันเป็นหนึ่ง จริงๆนะครับก็คงจะ เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันต่อให้เราไปถึงฝั่งฝันให้ได้เยอะที่สุดนะโอเคก็คงประมาณนี้สำหรับ วันนี้นะในเรื่องของขออนุญาตพูดถึงดาวิดไลย่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตามดูนะครับว่าของเราเนี่ยไปไหนกันบ้างนะก็มีพี่กัปตันเอเดนการนะครับโอ้ถ่ายรูปมาเสื้อของทีมชาตินอร์เวย์โคตรสวยเลย <laughs> ให้ดูภาพ เสื้อทีมชาตินอร์เวย์สวยมาก เมื่อก่อนเขาจะแบบแดงๆยืนพื้นนะแล้วก็แบบลายคาดคาดขวางๆอ่ะแต่ว่าอันนี้เป็นลายตรงแล้วสวยนะ มองคล้ายๆในทีมชาติไทย ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ธงชาติไทยเหรอนะ เออสวยอ่ะนะครับก็เข้าแคมป์เป็นที่เรียบร้อยวิลเลียมซาดิบาเข้าแคมป์ที่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ดิแกนไลส์นะบูกาโยซาก้าแล้วเลมเดลก็เข้าค่ายที่อังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พี่เลโดทอสซาครับทีมชาติเบลเยียมทีมชาติทีมชาติเบลเยียมก็ออกเสื้อตัวใหม่มา เขาปีศาจแดงดำแห่งยุโรปนะแต่พี่แกออกสีเสื้อตัวใหม่มาเป็นสีนี้ <laughs> สีฟ้าสดใสแหมในแบบมันหล่อในแบบเก่งอ่ะก็เลยทำให้เสื้อดูดี <laughs> ขำๆนะขำๆนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตามดูเมื่อวานมีภาพการซ้อมของนักเตะที่ไม่ได้ไป นักเตะที่ไม่ติดทีมชาติ พี่บึกโทมัสปาเต้ครับริวเลียนทิมเบอร์ทาเคเฮโรโทเมยาสุนะอ่าพี่เสือเบนไว้นะครับและใครอีกอ่ะเมืองโมโมเมดเอเลนี่เมื่อวานนี้ก็ซ้อมกันลีสเนลสันนะครับหลายๆคนก็ อ่าเอ็ดดี้เอ็นเกเทียก็มีภาพการซ้อมอยู่ที่โชบานะก็ถือว่าเป็นการเรียกความฟิตระหว่างที่พี่ๆน้องๆบางคนไปรับใช้ชาตินะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเจาะกันครับว่าแต่ละคน ติดทีมชาติกันไหมและทีมชาติของพวกเขาต้องเจอใครกันบ้างนะอ่าสำคัญจริงๆนะครับก็คงประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปปลาวทุกท่านครับที่ส่งกำลังใจให้กับ TeeHuay ทุกวันนะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วนะ วันนี้เป็นนมนะ อืม พออายุเยอะมันตื่นเช้ามันจะตื่นเช้ามานะตุ๊กตุ๊กตุ๊กเนี่ยตีสี่เอาละลุกละ นะครับก็มีความสุขกันละกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ